You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake. You think I'm crying on my own, well I ain't. And I didn't wanna write a song, 'cause I didn't want anything thinking I still care, but don't. But you should maybe know that. And maybe I'll be moving on. And I think you should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you, but she likes every.
มันง่ายนะครับ เพราะทุกวันนี้อะไรก็อยากให้ง่าย
น้องเล็กตอบบ้างน้องแถวหน้า
ๆทำไมยังไม่ได้ถามแต้ม
เอาให้น้องเสื้อสีส้มตอบบ้าง
ก็ มันจะเป็นบริการที่มีความ international มาก มันไฮโซมาก ก็จะมีอยู่สองตัวที่พี่บอกว่าบริการ internet banking
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งยกนะคะ
Internet banking เนี่ยคือมันสามารถใช้ผ่านช่องทางไหนบ้าง อะไรบ้างนะครับ ก็มีอยู่แค่เอาไปสองช่องทางมีอะไรบ้างนั่นแหละ
มีสองช่องทางที่น้อง
มีอะไรบ้างที่พี่จะไปใช้อ่ะยกมือนะครับ เห็นแล้วนะครับ คนนี้ดีกว่านะครับใช่ไหมพี่แต้ม
เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
รูปหล่อ
ขอเชิญเลยครับนี่หล่อสุดแล้วนะครับ มาข้างหน้าเลยครับพูดให้เพื่อนฟังนะครับว่า
ไม่แฟน มองกล้อง
ใช้ผ่านอะไรนะครับมีบริการยังไง
ว่า
ง่ายแล้วก็สั้นๆน้องตอบเลยค่ะ
เป็นเว็บไซต์กับมือถือแอปพลิเคชัน
ใช่ครับเพิ่มเติมนิดนึงก็คือมันสะดวกยังไงทำไมเวลาไปใช้อ่ะ
มี Wi-Fi ใช้ได้
ใช่นะครับ ก็คือมันสะดวกที่ว่า ไม่ว่าจะอยู่เมืองไทยหรืออยู่มุมใดของโลก หรือจะอยู่ที่เสียมราชน้องก็ดูเงินได้นะครับ ว่าแม่โอนเงินมาหรือเปล่านะครับ ก็ผ่าน internet banking แล้วก็ mobile banking internet banking ใช้กับ PC หรือว่าใช้กับ iPad ที่
ใครมีชื่อนะครับมารับสมุดบัญชีได้นะครับ ทางบริษัทได้ อำนวยความสะดวกเปิดบัญชีให้เลยนะครับ
อ่า แล้วก็หันมา อืม
มาแล้ว
อืม แม่จะถ่ายให้เฟิร์นเห็นรถไฟฟ้าเลย
ฮะ
จะให้เห็นรถไฟฟ้าด้วย
โอ้โห ข้างในนี่อัดกันเดียวเลย
แน่นเลยใช่ไหม
เดี๋ยวแววมาสั่นด้วยเผื่อมันมีของ พ่อระวังเขา